สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นมอนสเตอร่านะครับเพาะเมล็ดนะครับเป็นต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับก็ผมเพาะไว้ที่ระเบียงคอนโดเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณหกร้อยเมล็ดได้นะครับประมาณหกร้อยเมล็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เพาะเอาไว้เนี่ยจนถึงวันนี้ประมาณเวลาเดือนเศษๆเนี่ย มันจะโตมาเป็นยังไงแล้วก็จะมีโอกาสเจอด่างหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับอันนี้ก็มีทั้ง บางต้นก็ดึงเลื้อไปแล้วนะครับบางต้นก็ยังไม่งอกนะครับอัตราการงอกไม่เท่ากันแต่ที่มันยืดตรงนี้เพราะว่า ตรงระเบียงคอนโดนะครับ มันมันจะมีปูนกั้นอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้มีปูนกั้นแล้วทีเนี้ยเมื่อเขางอกขึ้นมาเขาจะยืดไปหาแสงนะครับมันก็เลยดูแบบยืดยืดยาวๆเดี๋ยวจะเตรียมย้ายกลับต่างจังหวัดละอันนี้นะครับก็คือต้น มอนสเตอร่าที่ผมเพาะเอาไว้ ส่วนใหญ่เนี่ยครับก็มีโอกาสลุ้นด่างนะครับได้ลุ้นนะครับแต่ทีนี้ ก็ให้ดูนะครับก็ยังยังไม่เห็นนะครับเรื่องด่างชัดๆยังยังไม่เห็นนะครับก็มีงอกขึ้นมานะครับเอาเป็นว่าที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยตอนนี้ที่คอนโดเนี่ยมีอยู่หกร้อย หกร้อยต้นประมาณนั้นนะครับ ยังไม่ยังไม่เจอด่างชัดๆแต่ว่า ก็พอให้เห็นต้นเผือกบ้างฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่ผมแยกออกมา จากถาดเพาะนะครับมาใส่กระถางอยู่ในกระถางขนาดสามนิ้วนะครับ มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเผือกนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูต้นเผือกกัน นะครับตรงนี้นะครับที่ทั้งหมดหกร้อยต้นผมได้เผือกมาประมาณแปดต้นละ แปดเก้าต้นแล้วครับอันนี้คือต้นเผือกนะครับที่อยู่ผมแยกมาใส่กระถางแล้ว ซึ่งตามหลักแล้วนะครับต้นไม้มอนสเตอร่าเผือกเนี่ยโอกาสมัน โอกาสรอดน้อยนะครับแทบจะไม่มีเลยแต่ผมเก็บเอาไว้เผื่อลุ้นจะได้แบบเกิดมีสีเขียวขึ้นมาหรือว่าจะได้ด่างในอนาคต อันนี้ก็เก็บเอาไว้ลุ้นนะครับก็ไม่เป็นอะไรนี่นะครับมาให้ดูเผือก มีอยู่ประมาณแปดต้น นะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้อีก นี่นะครับก็คือเผือกนะครับเยอะแยะเลย รอบนี้ผมได้เผือกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็มาให้ดูกัน แล้วก็มีติดด่างมานิดนึง นะครับเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ผมคิดว่ามันน่าจะด่างแหละอ่ะ มองเห็นไหมครับอ่าเนี่ยนะครับจุดเล็กๆเนี่ย เห็นไหมนะครับเป็นจุดด่างติดมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะมีด่างก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ คิดว่าน่าจะด่างแน่นอนอันนี้มีความด่างติดมานะครับ อันนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าถ้าด้วยตามันเห็นเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ครับมีลายของเขาอยู่ ตรงนี้ก็ด่างนะครับ นี่ครับ แต่คราบขาวๆนั้นเป็นคราบน้ำนะครับ อ่าอันนี้มีมีด่างติดมานะครับ ตอนนี้ที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมีสองต้นที่ผมเห็นว่ามีความด่างอยู่ชัดเจนนะครับ ในส่วนตรงนี้ ต้นที่เป็นเผือกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยไอ้ต้นเผือกแบบนี้มันจะเขียวมันจะด่างจะตายลงไปนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตในคลิปต่อไปคลิปนี้ผมแค่มาให้ดูว่าเออมอนสเตอร่าเพาะเมล็ดเนี่ยก็เจอด่างเหมือนกันนะครับมีโอกาส มีโอกาสเจอด่าง อย่างต้นเล็กเนี่ย อันเนี้ยมันก็มีด่างติดมานะครับ อาจจะไม่ได้ด่างแบบสวยงามชัดขนาดนั้น เราต้องรอดูเพราะตอนนี้อายุมันแค่ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งเองนะครับ ต้องรอดูนะใบสองใบสามแตกขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะได้เห็นความชัดเจนนะครับ ว่าเขาจะด่างมากด่างน้อยหรือว่าไม่ด่างยังไง อันนี้ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับ แล้วก็การปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นโดยเฉพาะ การเพาะเมล็ดเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นเอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในส่วนของเฉพาะมอนสเตอร่าเผือกนะครับ ว่ามันจะด่างหรือไม่ด่างยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีสั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณมากที่รับชมก็หากมีอะไรขัดตกบกพร่องก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของผมนี้นะครับ หากมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันเข้ามาได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ